เพื่อนๆเอาไว้ว่าใครที่อยากจะมีรายได้จาก TikTok ต้องดูใครที่เป็น creator ที่มียอดวิวอยู่แล้ว มีคนติดตามอยู่แล้ว อยากจะสร้างรายได้ ต้องดูแบรนด์ที่อยากจะมีคนขายของให้มากกว่า
ใช่
5,000 คนต้องดู
คุณควรจะทำคลิปแบบไหน คุณควรจะไลฟ์สดแบบไหน รวมถึงถ้าเกิดช่องคุณมีปัญหา คุณควรจะแก้ยังไง ซึ่งตรงนี้เองต้องบอกว่าในวงการอีคอมเมิร์ซเนี่ย พวกนี้จะเปลี่ยนเรื่อยๆ แล้วก็เปลี่ยนบ่อยมากๆ และเราในฐานะสังกัดและติดต่อตรงกับ TikTok Official Thailand เราจะเอาความรู้เนี้ยมาสอนคุณ
นี่วางไว้ให้แล้ว มาแต่ตัวมีของมาเลย นี่คือของที่ขาย
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ ก็อันนี้ก็น่าจะขายไปมากกว่าล้านห่อ
อย่าพึ่งนะ
ล้านห่อ
ทิชชู่
ครับ
ขายเป็นล้านห่อ
ใช่ครับ
เรามีจำนวนคนที่อยู่ในสังกัดเป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทยแล้วก็ทำยอด GMV สูงสุดอันดับหนึ่งของประเทศไทยค่ะ
เราคือ Academy ในการที่เราจะสามารถสร้างนักขายมืออาชีพ
แต่สินค้าชิ้นเดียวกันที่อยู่ในตลาดสินค้าที่คุณไปหยิบเองใน TikTok แต่ถ้าหยิบสินค้าชิ้นเดียวกันชนิดเดียวกันที่อยู่ในสังกัด ShopGenix คุณได้ค่าคอมเพิ่มขึ้น คุณเริ่มสมัครปุ๊บเราจะวางเขาเรียกว่า character ของช่องเป็นยังไง แล้วจะเน้นขายสินค้าอะไรทำยังไงขั้นที่ 1 คือจะมี 1,000 follower 10,000 follower และ 100,000 follower แต่ตรงนั้นไม่สำคัญ เพราะว่ามี follower แล้วเนี่ยเราจะทำยังไงให้มียอดขาย อันนี้สำคัญกว่า
ในสังกัดนะคะก็คือส่วนใหญ่คนจะคิดว่าต้องมียอด follow เยอะๆถึงจะมีทำยอดขายได้ถึงจะมีคนติดตามแต่ถ้าเป็นครีเอเตอร์ในสังกัดอะค่ะไม่จำเป็นเลยค่ะยอดติดตามหลักพันก็ทำยอดหลักล้านได้ค่ะ
ถ้าวันนี้แบรนด์นะฮะมีความตั้งใจที่บอกว่าเฮ้ยรู้สึกว่า live commerce เนี่ยเป็นเทรนด์นะฮะหรือการทำ short video เป็นเทรนด์เนี่ยอยากให้มาเข้ามาคุยกัน เพราะว่าเราตั้งใจมากๆที่จะทำให้ KOC เนี่ยเราอยากจะปั้น KOC เนี่ยให้ได้เป็นหมื่นๆคนที่จะสร้างรายได้ และนั่นแหละปัญหาของเขาคือว่าเขาก็ต้องการสินค้า เพราะฉะนั้นในเมื่อคุณเป็นแบรนด์เนี่ยเราจะจับตรงเนี้ย มา connect กัน
มาเป็น creator ในสังกัดของ ShopGenix อายุน้อยล้าน ดียังไง
ข้อที่1นะฮะสินค้าที่อยู่ใน ShopGenix จะได้ค่าคอมมิชชั่นเพิ่มขึ้นนะฮะนี่ข้อที่1เลยนะ
คุณหยิบของมาฝากตะกร้า ได้คอมมิชชั่นแล้วมาอยู่ในสังกัดเราได้ค่าคอมเพิ่มมากขึ้น
ถูกต้องครับ
ของที่อยู่ใน TikTok เนี่ยเราสามารถหยิบมาแล้วมาไลฟ์ขายของได้เอามาทำคอนเทนต์ขายของได้ ปกติเขาได้เปอร์เซ็นต์กันเท่าไหร่นะพี่
แล้วแต่เลยฮะมีตั้งแต่ 1% ถึง 20% แต่สินค้าชิ้นเดียวกันที่อยู่ในตลาดสินค้าที่คุณไปหยิบเองใน TikTok แต่ถ้าหยิบสินค้าชิ้นเดียวกันชนิดเดียวกันที่อยู่ในสังกัด ShopGenix คุณได้ค่าคอมเพิ่มขึ้น
คุณได้ค่าคอมเพิ่มมากขึ้นนะครับ ถ้าปกตินะ rate ที่ไปหยิบใน TikTok เนี่ย 10% มาอยู่ในสังกัด ShopGenix ได้กี่เปอร์เซ็นต์ครับ
15%
15% โหล้านหนึ่งนี่ก็เพิ่มได้หลายแสนนะ
ใช่ครับ เพราะว่าแบรนด์นะฮะเขาไม่อยากจะไปเลือก creator เอง แล้วเขาหลายครั้งเนี่ยเขาก็ไม่อยากจะไปแจกของแล้วก็แบบได้การรีวิวหรือไม่ได้การรีวิว การที่เขามาคุยกับสังกัด ShopGenix เนี่ยเป็นตัวช่วยคัดเลือก creator ให้เลย และรวมถึง drive ยอดเซลล์ให้ด้วย
อันที่สองนะคะเราเป็น Exclusive Brand ค่ะมีแบรนด์ที่เข้ามาหาเราอะค่ะมีการ Exclusive เฉพาะMCN เราเท่านั้น
ครับ
ถึงจะสามารถขายสินค้าประเภทนี้ได้
นั่นหมายความว่าถ้าช่วงนี้อะไรขายดีหมวดนี้ขายดีของบางแบรนด์ Exclusive เฉพาะ ShopGenix
ShopGenix เท่านั้น
เท่านั้นครับ
อ๋อ ShopGenix ตอนนี้มีของอยู่กี่ SKU มีแบรนด์ทั้งหมดกี่แบรนด์ครับ
ถ้าที่ถืออยู่อะค่ะมี อย่างน้อยค่ะ 30 แบรนด์ค่ะ แต่ว่ามี SKU ประมาณ1,000 SKU ค่ะ
อันในแง่ของ creator นะ ในแง่ของคนที่อยากจะบอกว่าเอาของไปขายใน TikTok นะ การเลือกของเนี่ยมันสำคัญยังไง
สำคัญค่ะ เนื่องจากว่า character ของ KOC แต่ละท่านนะคะไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นการที่หยิบสินค้ามาขายค่ะ ขึ้นอยู่กับว่า KOC ท่านนั้นนะคะมี character แบบไหน แล้วก็สินค้าเป็นเทรนด์ด้วยหรือเปล่าค่ะ
สำหรับครีเอเตอร์ก่อนนะ เรามีการสอนแล้วก็ให้ความรู้นะฮะแทบทุกสัปดาห์เลย เพื่อจะบอกว่าถ้าวันนี้คุณอยากจะเป็น KOC ในหมวดแม่และเด็ก คุณควรจะทำคลิปแบบไหน คุณควรจะไลฟ์สดแบบไหน รวมถึงถ้าเกิดช่องคุณมีปัญหา คุณควรจะแก้ยังไง ซึ่งตรงนี้เองต้องบอกว่าในวงการอีคอมเมิร์ซเนี่ยพวกนี้จะเปลี่ยนเรื่อยๆ แล้วก็เปลี่ยนบ่อยมากๆ และเราในฐานะสังกัดและติดต่อตรงกับ TikTok Official Thailand เราจะเอาความรู้เนี้ยมาสอนคุณทุกสัปดาห์เลย
ครับ เราเชื่อว่าสิ่งนี้มันเป็นสิ่งใหม่ครับ เราจะเรียนรู้ไปพร้อมๆกัน แต่การเริ่มใหม่ครั้งนี้นะครับ เราเริ่มกับมืออาชีพครับ ซึ่งตอนนี้เป็นอันดับหนึ่งของ MCN ของประเทศไทยที่ร่วมกับ TikTok ครับ เขาคือผู้ที่อยู่ในวงการของ e-commerce มามากกว่า 15 ปีครับ และความตั้งใจฮะของผมและยูนร้อยล้านเนี่ยอยากให้ creator ทุกคนเนี่ยสามารถที่จะเป็นนักขายมืออาชีพทางด้าน live commerce สามารถที่จะสร้างรายได้ มีของที่ดีได้คอมมิชชั่นที่เยอะ และทางแบรนด์ก็สามารถที่จะมีช่องทางการจัดจำหน่ายในรูปแบบใหม่ๆ ที่สามารถทำให้พวกเราสามารถเติบโตได้ครับ มาเป็นส่วนหนึ่งของพวกเรา พวกเข้าสู่ยุคของ live commerce และเป็น KOC ไปด้วยกันครับ